อืม
<laughs>
สองสองเอียวสุดดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
งัดตั้งขางที่ว่าหานะ
ทีเนี้ย วัดกับเจ้าเลยทีเนี้ยไปด้วยกันแล้ว เอี่ยวเลยนั่นแหละ
ไป
ไปด้วยกันใช่ไหม
จะมือ
ไม่มีนะ
กัก5 6ไหมจะยัก
มันอยู่ที่หาเนาะ
กักไหม5 6จะยักโอ้โหเต็มเลย
เออจริง
เอาละสองสองบ่มีเอียวไว้โอ้
กินเอี่ยวกับเอี่ยวสองไป แค่นั้นแหละ
สองไม่มีเอียว
เจ็บมาหยาอยู่เนาะ
ดีนะไม่หนึ่งไม่มา ของเสียไป
10
คนละ20,000ให้เสียไปก่อนก็ได้
7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10
มาทีนี้ทางนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20,000
20,000 กับอีก 10,000
1 2 3 4 5 6เป็น 50,000
เป็น 50,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 7 8 9 10ครบ ครบไปใช่ไหม50,000
ครบละ นี่แหละไม่มีเอี่ยว เมื่อกี้ลูกแบบเมื่อกี้เลย มันออกอะไร23ใช่ไหมเอา23
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
งั้นก็เอาไป20,000เลยฮะเอาไป
เต็งห้า เจ้เพิ่นบ่มักเอาแบบว่าลูกเลี้ยงมาเนี่ยเพิ่นเอาแต่ลูกคู่มา 3 4 5ไป
3 4 5สวย เอาไปกักสามต่ำแล้วกัน เผื่อมันมี
เอาแม่
บอ
มาลงตำเอียวตี
บอเอี่ยวไม่มี มีสามกับมีสามกับ
นี่เด้
เอามาเสียมาให้
สอง
เออ
กาโขหาน
นั่น
เอาแต่
เอาไหม
เอาข่อยก็มักหาเนาะ
เอาเสียเล่นบทแล้ว อ๋อโอเคโอเค
เอาเดี๋ยว เจ้ามาเต็งดำเด
อ่า
ราคา3
โอเค เพราะว่ายังไงชอบสามตัวเดียวไม่ตัวอื่นไม่เกี่ยวเลยนะ5 2 3มาซับ โอ้5 2 เม็ดเลย
เอาละหา2 เมตรจ้ามา
โอ้
ตีละมา
ย เห็น
เนี่ย
มาตีละมาตีละ
52 แล้วสามเนี่ย
เสียอีกแล้ว 53
มาตีละโดนโดนโดน
40,000
อันนี้40,000นะ
โดนโดนโดน
40,000
สอมแค่20,000เจนี่เจ้าอันนี้พอดีให้ข่อยพอดี
อืม
ได้60,000
เสียให้เจ๊40,000
พอได้บ่
นี่ได้120,000
เสียให้เจ๊60,000
เนี่ย
60,000
120,000
โอเคโอเค
เต็ง 40,000ได้120,000
หนึ่งให้เจ๊ก่อนให้เจ๊ก่อน
ไม่เจ๊ก็
หนึ่ง
สบายใจ
40,000
สองสามสี่
<laughs> บอกแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
เสียให้เจ60,000
20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นานๆทีจะได้เด่นนำเขา
3 4 5 เอาไป
ครบแล้วใช่ไหม
60,000เสีย
120,000
หนึ่งสามสี่
เท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่
50,000
50,000
50,000
นับดูนะ
เอาไป
อีก70,000
อีก 70,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 20,000อีก50,000นับดูดีๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ11 13 14 15 16
สองมือมันเนี่ย
8 9 20
เฮ็ดมือเกเรเกเรอยู่
2 23 24 25
ฮะ
มือเหี่ยวเหี่ยว
29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42
เศร้าเหี่ยวเนี่ยดิ ตั้งแต่ไปหาฉีดยามานี่
กินได้หลายได้เจ้านั่นน่ะ
43 44 45 46 47 48
มือ เฮ็ดแสบแงบอยู่
49 50
บำรุงเลือด
มือ
กิน
นะ
ขาดสาร
ที่ไหนวันวันเขย่าแต่ให้โล
มื อขาดสารอาหารเขาเจ้า
ขยะตายดูดูได้มือเหี่ยวเลย
เรื่องกินในเชื่อเหอะไว้นี่ไม่กินหรอกเขย่าอย่างเดียว
กินยาบำรุงเลือดได้แค่นี้เลยดิ
เขย่าเขย่าอย่าเว้าดูหลาย
แต่กี้บ่ระเบาในแนวนี่นี่บ่ได้มีแนวนี่ดิ เฮ็ดแต่เส้นเลือดนี่
ปุ้ย สั่นจนหัวคอน
สั่นสองยก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สั่นจนข้องึง
เขย่าแรงจนสี่กระเด้งไม่อยู่
ว่าใครเอาจนคอสั่นกึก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 
หนึ่งสอง สี่ห้า
บางทีได้สันได้แค่จะจับมาไป จับจุดได้ไม่ได้
เขย่า เยอะจัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ยังไงก็ต่ำถ้าใครเล่นบนนะจะเอาลงต่ำหมดเลย
เอาเต็งหกสนะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเนี่ยเต็งหกเลยเอา หกเอียว สามหกสาม หกเอียวหกสามอ่ะ
หกเอวหกสามบอก
บ่แน่ละคันบ่มาหกมันก็สิมาเอียวเด้
เอาให้อีกรอบนึง มา6 3 6เอวตัวละหมื่นบอก ตัวละหมื่นก็ไปใส่นี่เลย ถ้าตัวละ20,000เอา
เปิดเลย
เปิด
อ้าวนึกว่าจะเอามา5 6
445นะ
4 4 5
ทำไม 443กับ445สองอย่าง
6 3 6เอวเต็งหกนะเสีย
ใช่แล้ว
3 4ขอเอียวนะขอเอียวนะเอียวมานิด
สี่ก็หนึ่ง
โอ้เป็นหก
เรียบร้อยมา
643
บอกแล้วเรียบร้อยดี
โดน6 3เต็งหก 100,000
โดนโดนโดนบอกแล้วว่าหก
ไล่ไปเยอะไม่ใช่เลย
โอ้โหเห็น3 4แล้วมันเต็มเต็มแล้ว
เต็ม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 100,000
หมดเลย
ไล่ไปเยอะแล้วไม่ใช่เลย
3 4 5 6
เฮ้ย ผมเต็งหก
8 9 10 11 12 13 14 15 16
40,000ได้ 120,000 ได้140,000อ่ะ
19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50นับดูนะ
ได้ 140,000 โมเมน 100,000แล้ว 140,000 จ้า
อาจจะติดนิ้วติดอะไรบ้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50อ่ะแสนหนึ่งสอง
อีก 40,000
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 140,000
ครบ จังสินะแม่
โอ้ยเห็นสามสี่แล้ว
บอกแล้วอย่าท่าอย่าท่าของแท้ของแท้
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เต็งหาได้ตาเนี่ย เต็งห้าของแท้ของแท้โต๊ะหาสอง คันว่ามีหามันก็มาสองตาม <laughs> 10,000วันนี้เท่าไหร่นี่ อ่ะหกสี่
มันเขว
หกสูงเท่าไหร่เนี่ย
20,000กักสี่ กินมันหนึ่งรู้
อ่ะเต็งห้า เต็งห้าตดสองต่ำ
เปิดเลยครับเปิดเลยไม่เปิดแล้วเปิดทีไรโดนทุกทีไม่เอาไม่เอา
อ่ะ เอาวะ เอาแม่ เอารถ
บอบ
ไปใส่หกสูงสี่ห้าหกตกหกสูงก็ได้ตัว
อย่ามาดันเออนั่นน่ะ
เอาเอา
อาเจเอาบอมาเนี่ยอาเท กักห้าสอง
เปิด เขวระหว่าง6กับ4อ่ะ
สี่ดี นะเต็งห้าเจเจ้าโดนแล้ว กับหกสี่บ่มัน
อืม
อ่ะกับหกสี่ขึ้นไปเจ
เสีย40,000
40,000ได้80,000ติ่ง40,000ได้ 80,000
หนึ่งสองสามสี่
จะมาเสีย40,000จังได
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
<laughs> ของแท้ของแท้
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไฮโลหนีเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า ข้าหมดข้าหมดข้าหมดจากของเขาก็ได้กินได้50,000
อีก30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยบอกทางพุ่นข่อยบ่ได้บอกเจ้า
สิบ
ก็ดีคือกันแล้วข่อยจังสิได้เพิ่มอีก
สิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
โอเค ขอบคุณนะจ๊ะ
อืม
โอ้หกกับสาม ติ่งโอ้ติ่งสามดีกว่า ไหลบางครับ ติ่งสาม
ดูดิเอาไว้ทั้งทางตัว
ขามันบ่มีหกหกมันก็มาสาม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 เอียวเด้อ ติ่งสามไปก่อนนะ ตำสามของไผ ฮะตำสามของไผเนี่ยของไผบ่
ของตัวเองล่ะ
แม่นบ่
อืม
ค่อยลืม
ของพี่มีแค่สีเอียว
สี่
ยิงแดงอย่างเดียว ก็เต็งต่ำ
ห่วย เว้ยไป ขยอหมกแห้งสี่ซียูอยู่บ่
มันเด้งกลับ
เอาเปิด
สี่มันเด้งกลับ
เหลอ
ใช่ใช่แค่เขย่าแรงแล้วงัดเอวมาดอกหนึ่งแล้วก็สี่ ไม่น่าจะตามหลังด้วยหก
สาม
โอ้
บอกแล้วสี่บ่มี
สามหนึ่งสองสาม
กินได้แค่สี่เนี่ย
เรียบร้อย
บอกว่าสี่บ่มีมันเสียงแห้งนะ
จบไปเลย ของไผ
บ่ค่อย20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ
อ่ะผมซ่อมนี่20,000เพราะว่าเอามากา63อ่ะ ไป อันนี้ของเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
20,000 ค่ะ
เก้าสิบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของเสียคนเดียวสามต่ำ
มันบ่มาหกก็สิมาสามเอียวเลยวะ
ของไผ
ของผมอันนั้นของเสียนี่ของผม
ของข้อย เนี่ยได้ 60,000นะ
20,000
20,000
20,000เป็น 40,000
เสียอีก 100,000
เอาให้ผม40,000ก่อน จะได้ไม่งง
ให้ผม40,000แล้ว
เก้าสิบ เจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับเงินไม่ติดมือเลยไอเราหรือนับร่วงแล้วร่วงอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หน้าเขาถนัดเนาะ
10,000 นี่ภาษาอังกฤษเขาว่าจั่งใดเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อย่าไปกวนอย่าไปกวนเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
<laughs> บ่แม่นแม่เพิ่นได้หัวบ่ล่ะ
มือหนึ่งเขาเรียกว่า10 ใบแบงค์พัน
บ่แม่นภาษาอังกฤษแหม เออ บอกได้ไหม เขาจะเอาเอินมาไง
เวลานี้ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น คิดเรื่องเงินเสียเนี่ย อย่ามากวนประสาทให้ฉันเสียเงิน
เจ๊ เอาคอยถามอีดีด้วยเนี่ยจะตอบข่อยมาแหน่
เอา
ข่อยเต็งซีได
เต็งยังเหลืองเจ้า โอ้
เต็งซีได
ขออันแรกเลยนะสี่
เอาเอาไปดิ
พี่เอาไปแล้วสี่
หาซี ซีต่ำ จานเนี่ย
เอาไหมเอาตัวละ20,000ไปจบ
เดี๋ยว
ตัวละ20,000นั่นน่ะ
อันนี้20,000บ่เนี่ย
เพราะเสียไม่เอาแล้วพี่ก็ใส่ไป20,000
เอาไปเอา
พี่เอาเต็งสี่ของเสียมา
เออ คานโมมี คานโมมีต่ำ
พี่เอาสี่กับ63ใช่ไหม
กักสี่ต่ำเปิด
เอาแค่นั้นเหรอ
เอาทำนี่แหละมักซีซีเอียวหาซีหาซีซี
อ๋อ แสดงว่า3 2เอี่ยว
มักได้ซีอย่างเดียวเลย
4 5เอี่ยวเต็มเลย
เอาละ
โอ้ยหาสี่เอี่ยว
บอกแล้วว่ามีซี ตำเอียวข่อยเอาตำเอียวไปใส่ตำ40,000ไม่เป็นไร กำไร
หมื่นเหลือหมื่นเดียว
ของไผ
ทางนี้
6 7 8 9 10
เอาทุนไปทุนมันเลยตัวนี้
20,000มาทางนี้
6 7 8 9 10
20,000
จ่ายไปสก่อนเจอย่าพออันนี้ครับมันสิลง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10คนละ20,000 1 2 3 4 5 6 9 10 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10
ก็เอามาให้ผมเลยก็ได้ ผมเสียนี่ 30,000ผมได้นี่ 60,000
3 4 5 6 7 8 9 10
ก็สอบมาอีก30,000พอ สอบมา30,000เพราะเสียนี่30,000ได้นี่60,000หาสี่
6 7 8 9 10
ซ่อม 30,000 เนาะ
ใช่แล้ว
1 2 3 4 5 6 7 9
80,000 1 2 3 4 5 6 9 10 1 2 3 4
อันนั้น 20,000 นั่น
7 9 10
2 3 4 5
1 2 3 4 5 6 9 10 3 1 2 3 4 5 6 9 10 4 7 8 9 10 5 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ด หกเจ็ดแปดเก้าสิบแปด ตายเนี่ย บ่เหลือ เขย่าไปทางไหนมาอยู่ตั้งแต่สี่กับต่ำกับเบียน ผูกข้อกันไว้ติ หากับเบียน
โอ้ยตานี่ มันคันบ่เอี่ยวกับหกเลย คันบ่มีหกก็จะมาสามกับเอี่ยวเลย สี่บ่น่าเหลือ เต็งหก เต็งหกต้นหกเอี่ยวซ้ำนี่ล่ะ เน้นๆเนื้อๆ
ไม่ยักติ
บ่ มักหกกับเอี่ยวเลย
มา เผื่อสามไว้ไม่มีหรอกสามเอาสองดีกว่า
สองบ่ ดูเอี่ยวเดียว
พี่เอาเต็งหกกับหกเอียวนะ
เต็มๆแล้วเปิดขึ้นหกกับเอี่ยว
2 5
สองโอ้
2 โดนสองต่ำเนาะ
โดนสองดาว10,000เอ้าคือมาจังสิเจ๊
ก็มาแต่เนี่ยนี่
เออ
มันก็ถูกแล้วมาเนี่ยนี่
60,000เจ้ ปึกละ20,000นับดูนะ
เออ เขย่าออกมาดีแต่ว่าหาสองสองเลย สองบ่ได้ดอก
เดี๋ยวมาเนี่ยมันก็ตายเลยถูกเลย
ต่ำปอดปอดเนาะ
โอ้ยมันถูกย้อนดอกออกเสีย
60,000
เจ็ด
ทีละ20,000 พอ
เสียต่ำสอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10,000อันนี้20,000ผมเสีย30,000เนาะ
อืม
หมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้า
หก
หกโอเค
เอาอาทิตย์ เดี๋ยวจะไป
อุ้ยต่ำนั่นแหละต่ำนั่นแหละ
ติดเลย ติดออดปอดอยู่
สี่สามเอี่ยวตานี่
บ่มักเลยต่ำ เต็งห้าให้ยักษ์ ห้าสอง ห้าสี่
52 54เต็งห้าบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นห้า
ตัวเดิม
ขายเอียวกันนะ
อ่ะไปไหน
อ่ะไป ชอบห้ากับสอง
ห้า ห้าสี่ห้าสองมาใส่เอียวเลย
นี่วะ
เพราะว่าค่าห้าไง
เออ เปิดขึ้นก็เห็นแล้วห้า
ห้าสี่เอียว
สามเอามา บอกแล้วโดน
โดนห้าสี่
โดนจ้าโดนห้าสี่เต็งห้า
มากินหมากนี่
100,000
เรียบร้อยดี 100,000 จากไหน140,000
เอาคืน อ๋อ
เต็งห้า 40,000
อ๋อ โอเคโอเค
40,000ก็ได้80,000แล้ว80,000กับอีก 60,000 140,000
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40เอา
เปิดขึ้นเห็นหากับสี่แล้วสบายใจแล้ว อีก100,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 34 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 48 49 50เอาไป50,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ21 22 23 24 25 แปดยี่สิบเก้าสามสิบ31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
ครบ
แสนเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครบแล้ว